ครับ สวัสดีครับ วันนี้ พบกันอีกแล้วนะครับ ในช่องเสถียรแชร์แนลนะครับ วันนี้เรามาทำโครงการต่อจากเมื่อวานนะครับ ที่เราได้ทำไปแล้วนะครับ วันนี้ผมอยู่ข้างบนนะครับ ข้างบนของ อ่าที่ตากอากาศที่เราจะทำนะครับ มันก็สูงอยู่นะครับ สูงจากพื้นมา สี่เมตรนะครับ ตอนที่เราอยู่กันนี่คือสูงจากพื้นมาสี่เมตรนะครับ ดูทิวทัศน์ข้างบนนะครับ เป็นยังไงบ้างครับนะ ที่เราทำ นะครับ อันนี้คือ นี่นะครับ พื้นที่ยกระดับขึ้นมาแล้วสี่เมตรนะครับ ตอนนี้เสาของเรา เสานะครับอ่าก็จะเหลืออยู่ประมาณเมตรกว่า สี่ห้าหกอ่าสี่เมตรห้าหกก็เหลืออีกสองเมตรใช่ไหม เพราะเสานี้มันจะสูงหกยาวหกเมตร ก็เหลืออีกสองเมตรนะครับ เหล็กที่เราทำ ตอนนี้ก็เชื่อมไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทางโน้นก็ยังไม่ได้เชื่อมดีหน่อย นะครับเพราะผมไปยากผมต้องหาไม้มาลองก่อน เพื่อมันปลอดภัยนะครับถึงแม้เราจะมี safety แต่เราก็ห่วงเรื่องอันตรายนะครับ เราก็อายุเยอะแล้วนะครับเนาะผมอายุหกสิบสองนะครับ อ่าขึ้นที่สูงมันก็ต้องลำบากหน่อยหนึ่งนะครับ นั่นนะครับ โน่นนะ อ่าทุ่งนา อ่าทุ่งนาครับ เหล็กที่ผมทำไปแล้วนะมันมีเหล็กกันตกด้วยนะครับ อันนี้ถนน นะครับ ถนนที่ผ่านหน้าผม นะ ถนนเส้นนี้ นะครับ จะให้ดูรีวิวรอบๆข้าง เป็นยังไงบ้างครับนี่ นี่ครับ รีวิวรอบข้าง มันก็ไม่สะดวกเท่าไหร่นะครับเราอยู่ที่สูง อันนี้เขาปลูกข้าวโพดนะครับใกล้ๆเรานี่ ที่เรา เราทำมานะครับ ทำไปได้สองวันครับ สองวัน ก็วันแรกก็มาอ่า เอาเสาขึ้นนะครับเสาขึ้น ผมเท footing ขุดแล้วเท footing นะครับเท footing เท footing แล้วก็ เอาเทลีนก่อนเทลีนแล้วเท footing แล้วก็เอาเสาลงแล้วก็เททับอีกทีหนึ่ง ผมทำ แผ่นเหล็กอะครับแผ่นเหล็ก เชื่อมฐานใต้แล้วก็ ฝัง ฝังพร้อมกับไอไอเสาเลย มันจะได้แน่นครับมันจะได้ยึดกับปูน นะครับเพราะเราใช้เหล็กนะครับเนาะ เราใช้เหล็ก ส่วนทางนี้ ก็เป็นลักษณะอย่างนี้ครับ นี่ นะ เห็นไหมมีน้ำมีแม่น้ำมีน้ำผ่าน ด้านหน้าด้านหน้า ที่ทางเข้าของผม นะครับ บรรยากาศดีมากครับตอนเย็นอากาศร่มแดดร่มลมตกครับ อ่าอย่างนี้เลย บรรยากาศดีอย่างนี้เลยครับ เนี่ยครับ ผมจะไปทางโน้นก็ไปไม่ได้นะครับจะไปทางโน้นก็ไปไม่ได้ เนี่ยอันอันตราย ตอนนี้เราเสร็จหมดแล้วเหลือแต่การตกด้านโน้นกระตกด้านโน้นนะครับ จะเหลือด้านกระตกด้านโน้นกับด้านนี้ กระตกด้านนี้ก็เหลืออีกอันหนึ่งก็จบ แล้วเราจะเอาไม้มาปูครับไม้มาปูไม้มาปูรองนี่เลย นะครับ ช่องว่างตรงนี้ครับ ช่องว่างตรงนี้ นี่มาหาเหล็กนี้ ผมเอาห้าสิบเซน นะ ช่องว่างเนี่ยห้าสิบเซนอันนั้นก็ห้าสิบเซนห้าสิบเซน ทั้งหมดก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดช่อง นะครับผมเอากว้างเท่าไหร่ก็กว้างสามเมตรห้าสิบที่ผมเคยคุยไว้นะครับนะ กว้างสามเมตรห้าสิบเซน นะครับ ส่วนราวกันตกนี่ความสูงมันก็เมตรยี่สิบ แต่เสาเนี่ยผมจะเอาเลยไว้อย่างนี้เลย ผมไม่ตัดผมเสียดายมัน นะครับ เสาที่ยาวโผล่ไป อันนั้นก็ยกขึ้นมาอีกหน่อยนึง ยกขึ้นมาแล้วก็เชื่อมราวกันตกใหม่ ช่องว่างตรงนั้นเห็นเห็นที่ที่มันแคบๆลงมาอันนั้นยังไม่ได้ระดับนะครับ ต้องเอาขึ้นเชื่อมอีกเนาะ ก็คาดว่าพรุ่งนี้พรุ่งนี้ถ้าผมซื้อเหล็กได้เออซื้อไม้ได้ผมก็จะปูเลย เพื่อจะให้เดินง่ายครับ เราปูไปก่อนแล้วก็ค่อยจัดทีหลัง นะครับ อ่าผมไปถามไม้มา ถ้าไม้ไม้สักหนานิ้วเนี่ยครับ ยกหนึ่งตกอยู่พันหกร้อยกว่าบาทนะ พันหกร้อยกว่าบาท แต่ว่าถ้าเป็นไม้ ครึ่งนิ้วนี่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับ ไม้หน้าหกเออไม้ไม้หน้าแปดไม้หน้าแปดนิ้ว หนาหนึ่งนิ้วนะครับ หนาหนึ่งนิ้ว ยกหนึ่งก็ตกอยู่พันหกร้อยบาท แต่ถ้าเป็นไม้หน้าหน้าหก ไม้หน้าหกนะครับหนาหนึ่งนิ้ว ยาวสามเมตรเนี่ยมันก็ตกอยู่พันเอ็ด ยกหนึ่งหมื่นหมื่นหมื่น หมื่นหนึ่งพัน ไม่ใช่ผมพูดผิด หมื่นหนึ่งพันบาทนะครับที่บ้านผมนะที่อื่นผมไม่รู้นะ ยกหนึ่งแพงนะครับเขาขายเป็นยก ผมก็เลยคิดพิจารณาว่าเอายังไงดีไม้ไม้ลงเลื่อยที่เขาทำนะมันมันก็แพง อ๋อมันมีค่าขนส่งมีอะไรอีกเนาะ เราทำเล็กๆเองมันก็จะสิ้นเปลืองโดยใช่เหตุนะครับ ผมอาจจะลดขนาดลงมาเพราะตัวนี้ผมทำถี่ไว้อยู่แล้ว น่าจะเป็นอย่างนั้นดีกว่านะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับ ผมช่องเสถียรแชร์แนลนะครับก็ขอขอบคุณนะครับ ท่านที่ให้กำลังใจเราได้ดีเสมอมานะครับ ขอทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทิป ทำคลิปนี้เดี๋ยวจะมี อี พี ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้านะครับ เพราะว่าคลิปเดียวมันไม่จบครับ คลิปเดียวไม่จบมันต้องมีอีก ประมาณ คลิปหรือสองคลิปนะครับเพราะว่าผมก็ทำงานลำบากนะครับเนาะ มันไม่เหมือนกับทำอยู่ข้างล่างนะ ครับสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ครับขอขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ